สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมี Toyota Revo Cab เตี้ยตัว Z Edition นะครับโฉมปี 2019 พร้อมกับตัว แครี่บอย ตู้ทึบนะครับมาฝากกันในราคาเพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าได้ยินไม่ผิดแน่นอนครับคันนี้ปี 19 ขายเพียง 359,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์อยู่ที่ 78,000 กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้มาพร้อมกับตัว แครี่บอย ตู้ทึบด้านหลังสามารถเปิดด้านข้างด้านหลังแบบนี้ได้เลยที่เปิดโชว์ไว้เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบคันนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถใครก็เป็นเจ้าของได้นะครับผมทุกอาชีพมีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้หมดนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการวิ่งเซ็นทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาไล่ชมนะครับออปชั่นแล้วก็สภาพของเจ้าคันนี้กันเลยว่าให้อะไรมาบ้างแล้วได้อะไรกลับไปบ้างในราคาเพียงแค่ 359,000 บาทนะครับซึ่งอันดับแรกเลยนะฮะตัว Z Edition นะครับจะเป็นโฉมที่เขาปรับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะฮะให้เป็นตัวกระจังหน้าหล่อเนาะโฉมนี้เขาเรียกว่าตัวหน้าหล่อนะครับผมจะเป็นกระจังหน้าสีดำอบรัดด้วยโครเมียมนะครับส่วนตัวเตี้ยเนี่ยไฟหน้าของเขายังไม่มีโปรเจคเตอร์นะฮะยังเป็นหลอด multi reflector แบบนี้อยู่แต่สังเกตตัวสภาพโคมไฟหน้านะครับตัวนี้ไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือแตกหักนะครับสภาพใสๆนะครับอันนี้คือเรายังไม่ได้แบบขัดไฟหน้าเลยนะคือมาใสอย่างนี้เลยเพราะรถมันได้ยังปีใหม่อยู่นะฮะคันนี้ปี 19นะฮะแต่ว่าไฟตัดหมอกคันนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับคู่นี้เป็นของแท้โรงงานนะครับถ้าติดตั้งเพิ่มต่างหากเนี่ยคู่นี้อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับแต่ว่าคันนี้เขามีติดให้เรียบร้อยนะครับก็คือออกไปเนี่ยใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับส่วนตัวสีรถนะครับตัวนี้จะเป็นสีขาว super white นะฮะไม่ใช่ขาวมุกนะครับเป็นสีขาว super white ปกติเลยนะครับเนื้อสีก็ดูใสๆเนียนๆนะครับตัวนี้สีเดิมโรงงานไม่เคยกลับสีนะครับที่สำคัญคันนี้เลขไมล์ 78,000 โลเป็นรถประวัติศูนย์นะครับสามารถตรวจสอบได้ว่าไมล์แท้จริงหรือเปล่าโครงสร้างสวยเดิมจริงหรือเปล่าคันนี้ตรวจสอบได้เลยนะครับส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวมาชมที่ล้อกันหน่อยนะฮะตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นล้อแม็กนะครับส่วนตัวเตี้ยเนี่ยจากโรงงานเขาจะให้เป็นล้อกระทะมาให้คันนี้นะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ด้วยเป็นยางของโยโกฮาม่าปี 2021 นะครับมีแค่ยางเส้นหนึ่งก็ 3,000 กว่าแล้วนะฮะคุ้มเลยใช้งานได้ยาวๆนะครับปี 21 นะฮะแล้วก็ตัวสีรถนะครับก็คันนี้อย่างที่แจ้งไปคือสีเดิมแน่นอนแล้วก็ลักยิ้มคันนี้ผมไล่ดูให้แล้วไม่เจอเลยนะครับผมไม่เจอเลยแต่ถามว่ารถมือ2จะมีขนแมวไหมก็มีนิดหน่อยนะครับเนี่ยปลาก็เจอเล็กๆน้อยตรงนี้เนาะไม่ใช่ด้วยเป็นขนแมวจริงๆด้วยเนี่ยปัดก็ออกเลยเนี่ยนะครับเป็นขนแมวของจริงนะครับแต่โดยรวมก็แทบไม่ค่อยเห็นเนาะต้องบอกว่าสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับโครงสร้างคลีนๆส่วนภายในนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในกันหน่อยนะครับซึ่งเป็นรถแคปเนี่ยผมจะโชว์ทั้งตัวห้องโดยสารเลยดีกว่า นะครับดึงออกมาอย่างนี้เลย ต้องบอกว่า Toyota Revo เนี่ยเป็นรถกระบะแคปที่ ห้องโดยสารเนี่ยมิติค่อนข้างจะกว้างนะครับ ให้มาค่อนข้างจะใช้งานได้สะดวกเลย หลังคาสูงคันนี้คนตัวสูงนั่งก็หัวไม่ติดนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยของเขาเนี่ยไม่ใช่เบาะผ้าหรือเบาะกำมะหยี่นะ ของเขาให้เป็นเบาะวัสดุเนี่ยเป็นโพลีเอสเตอร์อย่างดีนะครับ แท้จากโรงงาน ถามว่าข้อดีของตัวนี้มันดีกับเบาะผ้ายังไงหนึ่งเลยตัวนี้มันไม่เก็บฝุ่น 2 เวลาน้ำหกน้ำหยดเนี่ยมันจะยังไม่ซึมเข้าตัวเบาะมันจะกองอยู่ข้างนอกนะครับ รีบตักรีบเช็ดเนี่ยมันออกไว และที่สำคัญเนี่ยคือมันไม่เก็บความร้อนด้วยนะครับ จอดรถตากแดดนานๆเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่ามันนั่งปุ๊บโอ้โหสะดุ้งเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะ อันนี้สภาพอย่างนี้เนี่ยบอกว่าออกแบบไปอย่างดีได้เป็นของแท้โรงงานแน่นอนนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะฮะดูกันหน่อย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 78,900 กิโลนะครับ เอาไปหารเอาเลยว่าเนี่ยรถปี 19 ตอนนี้ปี 23 ตกเฉลี่ยเนี่ยตกปีเท่าไหร่ ตกวันเท่าไหร่เนี่ยไปย่อยเอาเลยนะครับ หน้าจอตัวเตี้ยไม่มีนะครับ เป็นวิทยุนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ USB แรงต่างได้เนาะ แต่บางคนจะไปเปลี่ยนจอใส่จอแรงต่างก็สมัยนี้นะ อย่างที่ทราบกันนะครับ จอ Android ขายอยู่พันกว่าบาท 2,000 นะครับผม ดูหนังดู YouTube ได้แล้วนะฮะ จัดการตามการใช้งานแต่ละคนได้เลยนะครับ ส่วนตัวเกียร์ นี่ตัวเกียร์เป็นเกียร์ manual แบบ 6 speed แล้วนะ ปกติถ้าใครสังเกตหรือเป็นสาวกของ Revo เนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะให้มาเป็นเกียร์ 5 speed อันนี้ตัว Z Edition 6 speed แล้วนะครับ แล้วก็หลังคานะครับ รอยเจิมรอยยันไม่ต้องหานะครับ คันนี้ไม่มีนะครับ คันนี้ไม่มี แล้วก็ในส่วนของตัวนี่เห็นไหมตัวบังแดดเนี่ยถุงพลาสติกเนี่ยเขายังไม่แกะออกเลยนะฮะ รอเจ้าของใหม่ไปแกะเอาแล้วกันนะครับ ก็จะบ่งบอกเลยว่า รถค่าเนี่ยยังสวยอยู่นะยังเดิมอยู่นะนี่ตรงนี้ลืมพาดูนะครับน็อตประตูนี่ไม่ได้เลยนะครับนี่ฮะให้ดูเลยบนล่างนะครับน็อตเดิมนะครับประตูไม่เคยถอดเปลี่ยนนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำนะครับเพราะว่าทีมงานจัดซื้อของเราเนี่ยช่วงหลังค่อนข้างจะซีเรียสเป็นอย่างดีนะครับผมใครที่หารถเกรด A อยู่เนี่ยนะครับมาที่สนุกคาเนี่ยหรือว่าติดต่อผมมาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทีมงานเราคัดแล้วคัดอีกนะครับ1ดูรถจริงนะครับ2เอาประวัติรถไปตรวจสอบผ่านศูนย์นะครับเช็คกับทางบริษัทประกันต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่ารถคันนี้ไม่เคยมีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือว่าก่อใหม่นะครับเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่ารถที่ไปอยู่ในมือท่านนะครับเป็นรถที่สวยเกรด A แน่นอนนะครับพร้อมใช้งานไม่มีย้อมแมวนะครับหากพบเจอภายหลังนะครับรับซื้อคืนทุกคันทุกกรณีนะครับคืนเงินเต็มจำนวนนะครับไม่มีเงื่อนไขอื่นใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมมาต่อมานะครับโมมาเยอะแล้วมาดูในส่วนตัวแครี่บอยตู้ทึบกันหน่อยนะครับตัวนี้ก็คือเขาจะเปิด ตัวนี้นะครับด้านข้างเนี่ยเปิดอ้าไปได้เลยนะครับหลังคาก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับตัวนี้เป็น วัสดุก็น่าจะเป็นเหล็กเนาะเป็นเหล็กนั่นแหละครับผมเคาะดูแล้วเป็นเหล็กนะครับผมแล้วก็ตัว ตรงกระจกเนี่ยเขาก็มีเป็นตะแกรงลูกกรงมาให้ แล้วก็สังเกตแครี่บอยคันนี้ลูกค้าใครได้ไปผมบอกเลยอย่างคุ้มแครี่บอยนี่ใหม่ๆเลยนะฮะแล้วก็ตัว liner เนี่ยก็ใหม่เหมือนกันสภาพเนี่ยไม่สมบุกสมบันเลยพร้อมใช้งานนะครับถามว่าไอ้ตัวด้านข้างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปิดลงมามันจะเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูแล้วกันข้างหนึ่งนะ เนี่ยครับมันจะเป็นตู้แบบนี้แล้วก็จะมีตัวเนี้ยเอาไว้ให้เราบิดล็อกนะครับบิดอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะล็อก จะมีตัวล็อก2ตัวนะครับหน้ากับหลังนะครับเนี่ยครับ นี่มุมกว้างๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมย้ำอีกทีนะฮะคันนี้นะครับปี 19 ไมล์ 70,000 เพียงแค่ราคาเพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับผมพาไล่ดูโครงสร้างเป็นหลักๆนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่จะซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยก็คงจะดูสเปคมาบ้างกันแล้วเนาะแล้วก็ตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นรถที่สเปคเขาไม่ได้ให้มาเยอะอยู่แล้วจะเป็นรถ ต้องบอกว่าเป็นรถเชิงพาณิชย์เลยก็ว่าได้นะครับเป็นรถที่เน้นใช้งานออปชั่นจะไม่ได้เยอะหวือหวานะครับแต่ว่าเรื่องของการใช้งานโครงสร้างต่างๆแบรนด์โตโยต้าผมบอกเลยไว้ใจได้นะครับนี่แล้วก็คู่มือต่างๆมีมาให้ครบ นะครับคันนี้ผมไม่เชียร์นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าคันนี้มันขายตัวมันเองได้นะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องมาเชียร์มันเลยคันนี้นะครับในราคาเพียงแค่ 359,000 บาทในโฉมปี 19 คันนี้นะครับเรียกมา 70,000 กว่าโลเองนะครับลูกค้าเหมือนลูกค้าได้ป้ายแดงเลยว่ากันเถอะถ้าเกิดไปซื้อป้ายแดงแคปเตี้ยตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 6 ต้นๆแล้วเนาะ619นะผมจะไม่ผิด 619,000 บาทขึ้นไปตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับแบรนด์โตโยต้านะเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง GD 2400 cc ด้วยนะครับพูดถึงแล้วก็มาดูห้องเครื่องกันต่อเลยไม่ให้เสียเวลาตามกันมาเลยครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับ Toyota ให้มาพร้อมเครื่องยนต์ 2,400 cc นะครับหรือ 2.4 เนี่ยตามชื่อรุ่นเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ GD Asian Boost นะครับจาก Toyota นะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับไม่เคยถอดแกะงัดแงะดัดแปลงหรือว่ามีการ remap ต่างๆจูนกล่องต่างๆคันนี้ไม่มีนะครับรถประเภทนี้เราจะไม่รับซื้อเข้ามานะครับเราเน้นรถเกรด A และรถที่คงเดิมและใช้งานได้จริงนะครับไม่เอาแบบว่าใช้ไปซ่อมไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียชื่อแน่นอนนะครับเพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยรถกระบะก็จะไว้ใจซื้อกับเราเยอะนะครับเราจึงต้องรักษามาตรฐานตรงนี้เอาไว้นะครับผมในสังเกตเครื่องยนต์นะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีขยับนะครับรอย mark รอยแต้มสีต่างๆก็เป็นคงเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับผมใครสนใจอยากจะมาชมรถจริงก็มาได้ทุกวันนะครับที่สนุกคานะครับอยู่ที่ถนนร่มเกล้านะครับมีนบุรีกรุงเทพครับABS นะครับตัวเตี้ยเขาก็มีให้มานะครับตัวนี้ตัวเตี้ยก็มี ABS มาให้นะครับผมนี่จะเป็นปั๊มเบรกปั๊มลมจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับในส่วนตัวห้องเครื่องเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำมาโอเคเลยนะไม่แน่นจนเกินไปนะครับการวางออกแบบมาเนี่ยห้องเครื่องของ Toyota ออกแบบการวางห้องเครื่องมาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมดูแผ่นเพจกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ นี่ครับแผ่นเพจเขาจะบอกนะครับว่าคันนี้ผลิตเดือนไหนปีอะไรนะครับคันนี้จะผลิตเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2019 นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับเริ่มที่ฝากระโปรงเลย นะครับตัวนี้ฝากระโปรงเดิมแน่นอน ไม่เคยถอดแกะไม่เคยเปลี่ยนนะครับหัวน็อตไม่มีขยับถามว่าแต้มสีหรือเปล่านะครับ ไม่แต้มแน่นอนนะครับ มาตรวจสอบด้วยตัวเองได้นะครับ หรือว่าใครที่ไม่มั่นใจนะครับอยากจะได้คันนี้แต่ว่าเอ้ยไม่มั่นใจว่าสวยเดิมจริงหรือเปล่าก็สามารถนะครับเข้ามาชมรถจริงได้ แล้วก็เอาเลขถังคันนี้ไปตรวจสอบประวัติได้นะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าจะคุ้มทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกค้าเสียกับคันนี้แน่นอนนะครับในราคาเพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาสุดท้ายนะครับ พาดูโครงสร้างด้านคานข้างกับคานหน้ากันนิดนึงนะครับคานด้านข้างนะครับไล่เลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะฮะ เพราะว่ารถเนี่ยจากโรงงานเนี่ยเขาจะใช้วิธีการประกอบแบบ robot นะใช้ในการบีบอัดโครงสร้างต่อต่างๆเนี่ยเขาจะไม่เชื่อมนะครับเขาจะเป็นรอยอาร์คทั้งสิ้นเลย ถ้าเจอคานหน้าเนี่ยน็อตขยับเนี่ยน็อตพวกนี้ขยับนะครับ serial number ต่างๆ หายไปโค้ดต่างๆ หายไป หรือว่า ตรงช่องรอยต่อเนี่ยมีการอ้าขึ้นมาเยอะ แล้วก็เม็ดอาร์คเนี่ยมันหายไปแล้วมีรอยเชื่อมเนี่ย การันตีได้1,000%เลยว่าคันนั้นเคยมีชนหนักแน่นอนนะครับแต่คันนี้ผมพาไล่ดูเลยนะครับถามว่ารถสวยเดิมใครก็พูดได้เนาะถ้าไม่พาดูถูกไหมฮะผมก็เลยเน้นเลยนะครับเน้นพาดูโครงสร้างเป็นหลักๆนะครับสเปคเอาไว้เรื่องรองเลยนะครับถ้ารถมันสวยจริงนะครับสเปคเรามาคอยมาดูกันที่หลังว่าเราอยากได้สเปคแบบไหนเนาะอันดับแรกในการเลือกซื้อรถมือ 2 เราต้องดูโครงสร้างก่อนนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เป็นอันดับแรกๆนะครับผมเพื่อที่จะได้รถที่พร้อมใช้งานและโครงสร้างที่เป็นเกรด A จริงๆนะครับรถมือสองจริงๆดูไม่ยากหรอกครับผมจุดที่สังเกตจริงๆก็มีไม่กี่จุดนะครับแต่เป็นจุดที่สำคัญทั้งสิ้นนะครับผมใครสนใจที่จะมาชมรถจริงนะครับย้ำอีกทีนะฮะอยู่ที่สนุกคานะครับจะอยู่ที่ถนนร่มเกล้านะครับตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าหรือจุดสังเกตจะอยู่ที่เยื้องๆกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนั่นเองนะครับผมมาได้ทุกวันนะครับเว้นวันหยุดราชการไหมไม่เว้นนะราชการเราก็มาไม่ปิดหยุดแค่ 2 วันก็คือปีใหม่กับสงกรานต์เท่านั้นเองนะครับหรือติดต่อนะครับเซลล์กรได้เลยที่ 0838246569 add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับผมเราก็มีบริการไฟแนนซ์เนี่ยรับจัดให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ทั่วประเทศเลยนะครับหากใครไม่สะดวกมารับรถก็มีบริการรถสไลด์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมคันนี้ย้ำอีกทีนะฮะว่าลักษณะแบบนี้โครงสร้างแบบนี้ผมมีคันเดียวนะหมายถึงว่าแบบเป็นตัวเตี้ยแล้วก็มีแครี่บอยตู้ทึบเนี่ยมีคันเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปเป็นแครี่บอยที่เป็นตู้กระจกปกติแครี่บอยทั่วไปผมก็มีหลายคันอยู่นะครับอันนี้ก็เลยรีบจับมารีวิวเลยนะครับรถเข้าใหม่ของเรานะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A ไม่แท้แน่นอนนะครับวันนี้เซลล์กรลาไปก่อนนะครับสนใจก็ติดต่อ add ไลน์มาคุยกันหรือโทรมาก็ได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ